เก้า แนวคิดพิชิตความสำเร็จ ข้อที่หนึ่ง เราไม่ได้มีหน้าที่อธิบายความฝันของเราให้ใครฟัง การที่เราออกมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในแบบของเราและลงมือทำแบบบ้าคลั่งในแบบของเรา ไม่ว่าจะไลฟ์สดหรือวิดีโอเจอคำพูดต่างๆนานาทั้งบวกและลบ บวกก็รับไว้แล้วน้อมรับด้วยคำว่าขอบคุณ ลบก็เอาออกไปไกลๆนะคะ อยู่ให้ห่างเข้าไว้ ไม่รับเข้ามาเป็นอารมณ์ ไม่จิตตก ไม่นอย ฟังแบบหูซ้ายทะลุไปหูขวา นะคะ ไม่จำเป็นต้องอธิบายเสียเวลา ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องให้ใครมาเข้าใจเราทุกเรื่องหรอกนะคะ เอาเวลามาโฟกัสที่ตัวเองก็พอ หันมาพัฒนาตัวเองนะคะ งานของเรานะคะ ให้ดีขึ้น ตัวเราให้ดีขึ้นก็พอแล้วค่ะในวันที่คุณกำลังสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สร้างตัวเอง สร้างความฝันของคุณนะคะ แค่ตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออก โฟกัสเฉพาะสิ่งที่ใช่เท่านั้น อย่าอ่อนแอ อย่าตายก่อน ถ้าคุณยังไม่ได้ตายจริงๆนะคะ ต้องเชื่อว่าคนอย่างกูต้องสำเร็จสิวะ ข้อที่สองค่ะ อย่ายุ่งเรื่องคนอื่นนะคะ คนสำเร็จนะคะ โฟกัสที่ตัวเองเท่านั้นนะคะ คนสำเร็จไม่มีเวลานะคะ ที่จะมานั่งวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นนะคะ หรือว่านินทาชาวบ้านนะคะ หรือพูดถึงบุคคลอื่นในทางลบหรือในทางเสียหายนะคะ เพราะเวลาของเรามีค่านะคะ มีค่ามากกว่านั้นนะคะ ถ้าอยากเป็นคนสำเร็จนะคะ หันมาโฟกัสที่ตัวเองก็พอนะคะ ข้อสามค่ะจงเป็นราชินีแห่งชีวิตคุณเองนะคะ ทุกอย่างเกิดจากการกระทำของคุณเองค่ะ ทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่ที่โชคชะตานะคะ แต่ขึ้นอยู่ที่การกระทำของคุณต่างหากค่ะ ที่สี่นะคะ ทุกคำพูดเป็นกระจกสะท้อนตัวเราเสมอนะคะ อย่าว่าใครนะคะ อย่าตัดสินใครนะคะ และการที่ใครคนหนึ่งพูดไม่ดีกับคุณ หรือกำลังว่าคุณอยู่ เท่ากับว่าเขากำลังดูถูกตัวเองอยู่เช่นกันนั่นเองนะคะ เมื่อใครวิจารณ์คุณนะคะ อย่า อย่าโต้ตอบ แต่จงรับฟังอย่างนอบน้อมและไม่รับเอามาเป็นอารมณ์นะคะ ซึ่งเรียกว่าการฉลาดในเรื่องของอารมณ์นั่นเองนะคะ ไม่มีคนสำเร็จคนไหนค่ะ มานั่งวิพากษ์วิจารณ์หรือนินทาคนอื่นนะคะ หรือว่านินทาชาวบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นจงจับอารมณ์ตัวเองให้ทันนะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้มาจับอารมณ์ความรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองกันนะคะ เลิกบ่นกลด่าวิพากษ์วิจารณ์ หรือตัดสินตัวเองและคนอื่นได้แล้วค่ะ จงมีความสุขนะคะ ในทุกช่วงเวลาของชีวิตและทุกๆวันนะคะ เริ่มเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ จงให้คุณค่ากับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะคะ จงรักในสิ่งที่ทำ ไม่ใช่เลือกทำเฉพาะในสิ่งที่รักค่ะ ข้อที่หกค่ะ คุณหาเพชรเจอแล้วหรือยัง ในทุกๆเหตุการณ์ค่ะที่ไม่ดีมักจะมีเพชรซ่อนอยู่เสมอนะคะ ในทุกครั้งที่คุณเจอปัญหา จงพยายามมองหาเพชรค่ะ ในปัญหานั้นนะคะ ให้เจอนะคะ อย่างน้อย สาม เม็ดค่ะ ว่าคุณจะได้อะไรจากปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะคะ หรือทุกๆประสบการณ์ที่ไม่ดีของคุณที่คุณเคยผ่านมานะคะ ยังไงนะคะ ลองไปค้นหาดูเพชรในเหตุการณ์ที่ไม่ดีกันนะคะ เพราะนั่นคือเหตุการณ์ที่จะทำให้คุณนะคะ เติบโตและแข็งแกร่งขึ้นในวันนี้ค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นนะคะ นั่นก็คือผลลัพธ์ของสิ่งที่เราคิดค่ะ ภาพเหตุการณ์จะเกิดขึ้นสองครั้งเสมอนะคะ นั่นก็คือในความคิดและในความเป็นจริงค่ะ ทุกอย่างของความคิดนะคะ จะส่งออกมาเป็นการกระทำนะคะ ชีวิตของคุณตอนนี้ก็คือผลของทุกสิ่งที่คุณเคยคิดทำเชื่อรู้สึกนั่นนะคะ อาจจะโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็เท่านั้นเองนะคะ ข้อแปดค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นนะคะ ล้วนเป็นผลลัพธ์มาจากสิ่งที่เราคิดทั้งนั้นนะคะ เราจะสามารถทำได้ทุกอย่างดั่งที่เราได้คิดและตั้งใจนะคะ เราคือผู้ประพันธ์ชีวิตของตัวเองค่ะ ข้อเก้านะคะ นั่นก็คือวิธีลืมอดีตที่ดีที่สุดนะคะ นั่นก็คือการทำปัจจุบันให้น่าจดจำค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มาล้วนเป็นประสบการณ์ที่ส่งให้เราไปยืนอยู่ในจุดที่ดีกว่าเสมอๆนะคะ